สวัสดีค่ะ วันนี้คนสวยค่ะ ใส่โบค่ะ ใส่โบค่ะ อุ้ย สวัสดีค่ะ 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 จะไปไหนคะ จะไปไหนคะ นี่ ตุ๊กแกเอ้ย น้องคือคิตตี้คนสวยค่ะ คิตตี้คนสวยค่ะ
คิดได้ พี่เปิดฝาให้
โอ้ยพี่เปาครับบริการ เออขอบคุณค่ะ พี่อั่งเปาขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กินกินกิน
คือคิตตี้คนสวยค่ะ นี่นี่นี่ นี่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่นี่นี่กับแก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 ่เออสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมอืมอืม อืมอืม